ดวงมีผัวเด็ก มีเมียรุ่นใหญ่ กระดังงาลนไฟ หลอกกินตับเด็ก ที่พี่หมอบอกไปนะครับ จะมีราศีมังกรกับราศีกุมนะครับ ในพื้นดวงชะตาเนี่ย เขาจะมีชีวิตวนเวียนอยู่กับเด็กนะครับ โดนเด็กหลอกก็บ่อย หลอกกินเด็กก็บ่อย แอบแซบเด็กเป็นประจำนะครับ คือคนสองราศีเนี่ยเขาจะมีแฟนเป็นคนอายุน้อยกว่านะครับ หรือไม่ก็ได้แฟนที่หน้าอ่อนกว่านะครับ โดนหลอกก็บ่อยนะครับ บางครั้งก็เต็มใจให้หลอก หรือก็หลอกให้เต็มใจนะครับสำหรับคนราศีมังกรกับราศีกุมเนี่ย ยังไงหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับเด็กนะครับ เสียเงินก็เยอะนะครับ ส่วนราศีกรกฎกับราศีสิงห์นะครับ สองราศีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีสามีเป็นคนรุ่นใหญ่นะครับ สามีที่อายุเยอะกว่านะครับ ชีวิตวนเวียนอยู่กับคนแก่นะครับ อยู่กับคนชรานะครับ ต้องดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เพื่อนแม่ ก็เป็นถ้าเป็นถ้าไม่เพื่อนแม่ก็เป็นคนที่สูงอายุกว่านะครับ เป็นคนที่คือชอบคนแก่นะครับ เป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอะไรเงี้ยนะครับ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ คืออย่าคิดว่าเป็นเรื่องตลกนะ ทั้งสองราทั้งสี่ราศีที่พี่หมอบอกไปนะครับ เพราะว่ามันคือเรื่องจริงและมันเป็นคู่แท้ของเราในพื้นดวงชะตา เพราะนั้นคุณก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอเนื้อคู่ที่ดีนะครับ แล้วก็รักกันนานๆนะครับสำหรับทั้งสี่ราศีที่พี่หมอบอกมา ขอให้โชคดีครับ